สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานโจพาซอยสายงานออสลีผมตีสมเด็จครับ วันนี้ผมจะพาไปดูการตั้งศาลพิธีตั้งศาล ที่จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอม่วงสามสิบบ้านบัวยางนะครับ ตามผมมาครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู งานพิธี ตั้งศาลนะครับ
วันที่ สิบสอง มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา คุณตนุสรณ์ร่มเย็น คุณวิภาวณี วีรบัน ณ บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ด หมู่ แปด บ้านบัวยาง ตำบลดุมใหญ่ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพราหมณ์มาทำพิธีเปลี่ยนศาลพระภูมิเจ้าที่ และศาลตายายให้ใหม่ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวและลูกหลาน พร้อมผู้เฒ่าผู้แก่ญาติสนิทมิตรสหายร่วมในพิธี ตีสมเด็จ แจ๋ว สมเด็จ รายงาน
คลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะพาไปดูอะไรดีๆที่ไหนนะครับสวัสดีครับ